สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกครั้งวันนี้เราพาทุกคนกลับมาอยู่ที่นครดูไบประเทศสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ครับ วิดีโอนี้เราก็เป็นวิดีโอที่ต่อเนื่องจากตอนที่แล้วที่เราพาบินกับเอมิเรตส์จากกรุงเทพมาดูไบ แล้วก็ตอนนี้เราก็พาทุกคนมานั่งอยู่บนรถไฟฟ้าหรือว่า metro ที่ดูไบที่สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ที่นี่เขาก็มีระบบคมนาคมขนส่งที่สะดวกสบายมีรถไฟฟ้าครับ metro แล้วก็มีรถเมล์รถ tram รถรางครับแล้วก็มีบัตรคล้ายๆบัตรรถไฟฟ้าบ้านเราครับชื่อว่า NOL Card เนี่ยก็ใช้ในการเดินทางไปยังสถานที่สำคัญสำคัญต่างๆทั่วเมืองก็เชื่อมต่อกับระบบขนส่งได้หมด หรือว่าจะใช้บริการพวกแท็กซี่หรือว่าพวกบริการเรียกรถผ่านแอปพลิเคชันอย่าง Uber อะไรอย่างนี้ก็มีนะครับหรือว่าแอปที่เป็น local ก็มีเช่นกัน ในวิดีโอที่แล้วนะครับถ้าเกิดใครยังไม่ชมไปตามชมกันครับเราพาไปงาน Expo 2020 ดูไบงานใหญ่ระดับโลกซึ่งกำลังจัดขึ้นอยู่ที่ดูไบในตอนนี้แล้วก็วิดีโอนี้ครับก่อนที่เราจะพาบินกลับกรุงเทพพาไปดูว่าขั้นตอนต่างๆในการเข้าประเทศไทยในตอนนี้จะต้องทำอย่างไรบ้าง เราจะพาไปชมสถานที่น่าสนใจของนครดูไบกันต่อเริ่มต้นที่นี่ที่ตึกเบิร์จคาลิฟาตึกที่สูงที่สุดในโลกซึ่งมีความสูงถึง 829.8 เมตร แล้วก็เดี๋ยวเราจะพาขึ้นไปชมที่จุดชมวิวของตึกเบิร์จคาลิฟาที่มีชื่อว่า At the Top ซึ่งเป็นจุดชมวิวที่มีระเบียงนอกอาคารอยู่ที่ชั้น 124 นะครับที่ความสูง 452 เมตรก็ถือเป็นหนึ่งในจุดชมวิว outdoor นอกอาคารที่อยู่ที่สูงที่สุดในโลกนะครับตอนหลังอาจจะมีตึกอื่นๆที่สร้างมาภายหลังเนี่ยทำลายสถิติไปบ้างแต่ว่าที่นี่ก็ยังมีเสน่ห์น่าสนใจอยู่ดีเดี๋ยวพาขึ้นไปชมกัน เราพาขึ้นมาอยู่ที่ชั้น 124 แล้วที่ความสูง 452 เมตรอาจจะยังแค่ประมาณเลยครึ่งหนึ่งของความสูงของตึกเบิร์จคาลิฟามานิดเดียวนะแต่ว่าก็สูงมากๆแล้วครับถ้าเกิดใครจำได้ครับเมื่อเร็วๆนี้เนี่ยมีโฆษณาไวรัลตัวหนึ่งซึ่งเป็นโฆษณาของสายบินเอมิเรตส์เนี่ยที่ นำแอร์โฮสเตสครับขึ้นไปยืนชูป้ายประชาสัมพันธ์การเดินทางมาท่องเที่ยวที่ดูไบแล้วก็ มาเดินทางกับสายการบินเอมิเรตส์เนี่ยโดยยืนอยู่บนยอดสูงสุดครับยอดเสาอากาศสูงสุดของตึกเบิร์จคาลิฟาเลยตึกที่สูงที่สุดในโลกก็คือตึกนี้นะครับ ถ้าเกิดใครยังไม่ดูเนี่ยลองไปชมโฆษณาตัวนี้ดูเป็นโฆษณาที่ทำเอาฮือฮาไปทั่วโลกครับเพราะว่านำคนจริงๆขึ้นไปถ่ายบนยอดตึกจริงๆจุดชมวิวก็มองเห็นไปได้ไกลทั่วทั้งนครดูไบครับนี่มองไปเห็นถึงสนามบินดูไบเลยครับตอนนั้นคืออาคารผู้โดยสารของสนามบินดูไบไกลๆตรงนู้นแล้วก็ จะมีทิศทางบอกครับว่ามองไปทาง ทิศเหนือทิศใต้หรือทิศใดๆอยู่นะครับนี่มองไปทางใต้ก็จะเห็นบรรดา ตึกที่อยู่ใกล้ๆบริเวณที่เขาเรียกว่าเป็น downtown ดูไบคือบริเวณ complex รอบๆตัวตึกเบิร์จคาลิฟาเนี่ยก็มีทั้งห้างสรรพสินค้ามีทั้งที่อยู่อาศัยต่างๆ ข้างล่างนั้นคือดูไบมอลล์ซึ่งเป็นหนึ่งในห้างสรรพสินค้าที่ได้รับการจัดอันดับว่ามีพื้นที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับ รอบๆตึกเบิร์จคาลิฟาเนี่ยจริงๆแล้วมีตึกสูงอยู่เยอะมากครับตึกข้างๆนี่คือตึกสูงหมดเลยเพราะเป็นย่านธุรกิจย่านการค้าสำคัญของนครดูไบเป็นย่านการเงิน ข้างๆนี่จริงๆแล้วคือตึกสูงมากแล้วนะครับแต่ว่าเบิร์จคาลิฟานี่คือสูงเด่นชะลูดออกมาจากบรรดาหมู่ตึกเหล่านั้นจริงๆ แล้วก็ถ้าวันไหนอากาศดีๆนะครับเราสามารถมองเห็นทิวทัศน์ของอ่าวอาหรับเนี่ยที่อยู่ตรงหน้าทางทิศเหนือของเราเนี่ยข้ามไปถึงชายฝั่งของประเทศอิหร่านได้เลยแต่ว่าวันนี้อาจจะมีหมอกมีอะไรเยอะหน่อยก็ทำให้เห็นไม่ได้ไกลนัก นอกเหนือจากจุดชมวิวที่เป็นระเบียงกลางแจ้งเนี่ยบนชั้น 124 เนี่ยก็จะมีจุดชมวิวที่เป็นระเบียงภายในอาคารแบบนี้ด้วย จากชั้น 124 เนี่ยเราสามารถเดินขึ้นบันไดมาที่ชั้น 125 ซึ่งเป็นพวกพื้นที่ร้านค้าร้านขายของที่ระลึกต่างๆครับแล้วก็ยังสามารถชมวิว โดยเป็นจุดชมวิวในอาคารได้เหมือนกันครับ เราพามาชมดูจุดชมวิวจากชั้น 125 ครับมองลงไปเนี่ยจะเห็นบริเวณ observation deck ที่เป็นระเบียง outdoor ซึ่งเราเพิ่งพาไปชมมาที่ชั้น 124 ก็หน้าตาเป็นแบบนี้ มีรั้วรอบขอบชิดล้อมรอบครับเป็นกระจกล้อมรอบแต่ว่าเป็นพื้นที่ outdoor นอกอาคาร ก็เป็นร้านขายของที่ระลึกต่างๆของตึกเบิร์จคาลิฟาที่ อยู่ที่ความสูงมากกว่า 450 เมตร แล้วก็มีกล้องส่องทางไกลกำลังขยายสูงที่สามารถซูมลงไปเห็นรายละเอียดถึงพื้นดินเบื้องล่างครับเพราะว่าเราอยู่สูงมากๆครับมากกว่า 450 เมตรเนี่ย แสดงผลผ่านจอแบบนี้ เดี๋ยวลองใช้งานลองซูมให้ดูนะครับขยายลงไปถึงถนนที่อยู่ไกลๆตรงนู้นครับเห็นรถเห็นรายละเอียดชัดเจนมากครับ ก็มีไว้ให้บริการที่ at the top นะครับจุดชมวิวของตึกที่สูงที่สุดในโลกตึกเบิร์จคาลิฟาที่นครดูไบ แล้วก็มีเกมให้เล่นทดสอบความกล้านะครับเป็นการให้เดินบนพื้นกระจกแบบนี้แล้วก็มีเอฟเฟกต์กระจกราวจริงๆเป็นพื้นปลอมนะครับเป็นจอที่ถ่ายทอดภาพมาครับไม่ใช่พื้นกระจกจริงๆนะครับก็เป็นเอฟเฟกต์เฉยๆ ตอนนี้ก็กำลังลงจาก observation deck ที่ชั้น 124 แล้วครับกำลังลงไปที่พื้นล่างในลิฟต์ซึ่งมีการฉายภาพ รอบทิศทางขณะเดินทางขณะโดยสารลงมา ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ดูไบมอลล์ซึ่งเป็นห้างขนาดใหญ่ซึ่งอยู่ที่ใต้ตึกเบิร์จคาลิฟานี่เองนะครับแล้วก็เป็นห้างที่มีทั้ง ร้านค้าแบรนด์เนมหรูหรานะครับสารพัดแบรนด์จากทั่วโลกมาเปิดกันที่นี่ไปจนกระทั่งร้านขายของธรรมดาบ้านๆหรือว่าร้านขายสินค้าทั่วไปเป็นห้างที่มีครบทุกอย่างครับ ไม่ได้มีแต่แบรนด์เนมหรูๆนะครับมีทั้งร้านขายของที่ระลึกของ local พวกโรงหนัง food court อควาเรียมที่นี่ก็มีหมด มีลานไอซ์สเก็ตด้วยนะครับแล้วก็รอบๆบริเวณนี้เขาเรียกว่าดูไบฟาวเทนก็จะเป็นลานน้ำพุขนาดใหญ่รอบตึกเบิร์จคาลิฟาก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญของดูไบครับคือครบวงจรทุกอย่างอยู่ที่นี่นี่คืออควาเรียมที่อยู่ภายในดูไบมอลล์ซึ่งก็อยู่ติดกับเบิร์จคาลิฟานี่เอง บริเวณนี้ครับ downtown ดูไบซึ่งก็มีที่ตั้งของเบิร์จคาลิฟามีห้างดูไบมอลล์แล้วก็มีแลนด์มาร์คสำคัญสำคัญก็เป็นย่านแหล่งช้อปปิ้งครับแหล่งท่องเที่ยวธุรกิจสำคัญครับมีผู้คนพลุกพล่านอยู่ตลอดเวลา เราเปลี่ยนบรรยากาศมาชมที่ย่านอื่นๆกันต่อเช่นย่านดูไบมารีนาย่านชายหาดซึ่งเป็นย่านแหล่งที่พักอาศัยหรูหราแล้วก็มีพวกโรงแรมหรูๆครับมีสถานที่น่าสนใจอย่างเช่นชิงช้าสวรรค์เอ็นดูไบนะครับซึ่งเป็นชิงช้าสวรรค์ที่สูงที่สุดในโลกที่เปิดทำการในปัจจุบันบรรยากาศแถวนี้ก็เป็นบรรยากาศแบบเมืองหรูๆชายทะเลนะครับติด ริมชายหาดริมอ่าวอาหรับนะครับตัวชิงช้าสวรรค์นั้นมีเส้นผ่าศูนย์กลางถึง250 เมตรนะครับเป็นชิงช้าสวรรค์ที่ใหญ่ที่สุดในโลกสูงที่สุดในโลกที่เปิดทำการอยู่ในปัจจุบันนี้ พาไปดูอะไรทันสมัยใหญ่โตนะครับไปชมหน้าที่ทันสมัยของนครดูไบไปแล้วเดี๋ยวเราพาไปชมบรรยากาศเก่าๆของดูไบกันบ้างบริเวณย่านเมืองเก่าดูไบซึ่งเป็นบริเวณที่อยู่ริมสายน้ำสำคัญที่เขาเรียกว่าดูไบครีกหรือว่าคลองดูไบลำธารดูไบอะไรแบบนี้นะครับก็จะเป็นย่านเมืองเก่าป้อมปราการเก่าอันนี้คือเป็น กำแพงเมืองเก่าของดูไบนะครับแล้วก็ตอนนี้ก็เป็นพิพิธภัณฑ์เปิดให้คนมาเข้าชมได้ ก็เป็นบรรยากาศ อาหรับเก่าๆหน่อยนะครับทำให้เห็นความดั้งเดิมของเมืองนี้ที่พัฒนามายาวไกลจนกลายเป็นเมืองสำคัญของโลกแล้วก็เป็นศูนย์กลางด้านการค้าด้านการติดต่อสื่อสารการทำธุรกิจในแถบนี้ นี่เป็นพื้นที่ตลาดซึ่งวันนี้เรามาเป็นวันหยุดนะครับเป็นช่วงวันศุกร์ทำให้อาจจะดูไม่คึกคักเท่าไหร่แต่ว่าบรรยากาศจริงๆเนี่ยตรงนี้ก็จะเป็นย่านซื้อขายสินค้าขายของต่างๆที่ค่อนข้างคึกคักและนี่คือริมดูไบครีกครับหรือว่าคลองดูไบซึ่งก็เป็นคล้ายๆเป็นแม่น้ำสายสำคัญที่ไหลลงสู่อ่าวอาหรับก็จะเป็นพื้นที่ริมน้ำมีบรรยากาศคนเดินทางพลุกพล่านค้าขายไปมาระหว่างฝั่งสองฝั่งของเมืองดูไบ บริเวณนี้จะอยู่ไม่ไกลจากสนามบินนานาชาติดูไบนะครับจะเห็นบรรดาเครื่องบินนะครับที่บินขึ้นลงที่สนามบินเนี่ยบินผ่านอยู่บ่อยๆครับอยู่เกือบตลอดเวลานี่ก็เป็น Airbus A380 ของสายการบิน Emirates นะครับกำลังบินเหนือผ่านย่านเมืองเก่าดูไบ แล้วก็น้ำใสนะครับมีปลามีเป็ดมีสัตว์ต่างๆเนี่ยอยู่ในน้ำมากมายมีนกน้ำนวลมาหาอาหารหาของกินบริเวณนี้นะครับ เป็นพื้นที่ริมน้ำในย่านเมืองเก่านะครับแต่ว่ายังดูสะอาดครับมีการรักษาความสะอาดรักษาสิ่งแวดล้อมได้ดีนะครับที่เมืองดูไบเนี่ยถนนหนทางนี่สะอาดมากครับแทบจะไม่มีขยะไม่มีอะไรให้เห็นเลยครับมีการดูแล บำรุงรักษาเป็นอย่างดี สองฝั่งคลองดูไบดูไบครีกในย่านเมืองเก่านี่ก็จะเป็นพวกตลาดย่านการค้าสำคัญสำคัญนะครับ อย่างตอนนี้เราข้ามมาอีกฝั่งหนึ่งนะครับก็จะเป็นย่านที่เป็นย่านตลาด ทองคำนะครับหรือเขาเรียกว่าโกซุกนะครับบริเวณนี้ก็เป็นย่านที่มีร้านขายทองคำผลิตภัณฑ์จากทองคำ หรือว่าอัญมณีสิ่งของมีค่าต่างๆเนี่ยวางขายอยู่เต็มสองข้างทางในย่านนี้นะครับผู้คนก็มาเดินกันพลุกพล่านนะครับมาเลือกดูเลือกซื้อ พวกเครื่องประดับนะครับหรือว่าเครื่องนุ่งห่มต่างๆที่ทำมาจากทองคำนะครับ แล้วก็ใกล้ๆกันก็จะเป็นย่านตลาด เครื่องเทศตลาดน้ำหอมนะครับ ก็เป็นย่านที่คึกคักย่านหนึ่งของนครดูไบนะครับเรามาที่ในย่านนี้ในช่วงค่ำๆนะครับผู้คนก็ยังเดินกันพลุกพล่านมากมาย บรรยากาศร้านค้าต่างๆในย่านตลาดเครื่องเทศก็มีเครื่องเทศมากมายหลากหลายชนิดครับรวมไปถึงเครื่องเทศที่มีราคาสูงราคาแพงที่สุดในโลกอย่างหญ้าฝรั่นหรือว่า saffron เนี่ยแล้วก็เครื่องเทศอีกมากมายหลากหลายชนิดมาวางจำหน่ายนะครับ หน้าร้านค้าก็จะมีบรรดาเครื่องเทศต่างๆวางไว้แบบนี้ครับให้ลูกค้าได้มาเลือกดูเลือกชม และนี่ก็เป็นบรรยากาศที่สองฝากฝั่งคลองดูไบครีกในยามค่ำคืน เราเตรียมตัวกลับประเทศแล้วนะครับก่อนจะกลับประเทศไทยได้เนี่ยก็ต้องมีการลงทะเบียน Thailand Pass ครับเป็นขั้นตอนการเดินทางเข้าประเทศในช่วงเวลานี้เราอธิบายขั้นตอนต่างๆไปอย่างละเอียดแล้วครับว่าวิธีการเดินทางเข้าประเทศไทยในช่วงเวลานี้ต้องทำอย่างไรถ้าเกิดจะเดินทางโดยไม่ต้องกักตัวนะครับหรือว่าใช้วิธีการ Test and Go หรือว่า Exempt from quarantine เนี่ย เราอธิบายไปละเอียดไว้ใน Facebook ครับเดี๋ยวขึ้นลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนะครับในคำอธิบายเนี่ยเข้าไปอ่านกันได้ครับขั้นตอนละเอียดมาก ก่อนจะเดินทางกลับประเทศไทยได้ครับหลังจากได้รับอนุมัติ Thailand Pass นะครับ จะเดินทางเข้าประเทศไทยโดยไม่กักตัวหรือว่า Test and Go ได้เนี่ยจะต้องมีการตรวจโควิด -19 ด้วยวิธี RT-PCR ที่มีผลเป็นลบไม่เกิน 72 ชั่วโมงก่อนออกเดินทางจากต้นทางเราก็มาตรวจนะครับที่ดูไบเนี่ยมีจุดตรวจหลายแห่งมากนะครับแล้วก็ค่าตรวจก็ไม่แพงนะครับอยู่ที่ประมาณ110ถึงประมาณ150เดอร์แฮมนะครับหรือว่าประมาณสัก 1,000 ถึง 1,600 บาทนะครับ แล้วก็รอผลนะครับคำนวณเวลาให้ดีๆนะครับไม่ให้กระชั้นเกินไปแล้วก็ไม่ให้นานเกินไปให้อยู่ในกรอบ 72 ชั่วโมงก่อนออกเดินทางแล้วก็ถึงเวลาเดินทางครับรถรับส่งครับ Emirates Chauffeur Drive เนี่ยก็มารับเราจากที่พักแล้วก็จะพาเราไปส่งที่สนามบิน เดินทางด้วยชั้น 1 และชั้นธุรกิจกับสายการบิน Emirates ครับจะมีบริการ รถรับส่งนะครับ Emirates Chauffeur Drive พารับพาส่งครับมารับเราจากที่พักไปส่งสนามบินแล้วพอถึงปลายทางก็รับจากสนามบินไปส่งที่ที่พักนะครับถ้าเกิดไม่ติดขัดเงื่อนไขข้อกำหนดต่างๆในแต่ละพื้นที่นั้นๆนะครับก็จะมีบริการอย่างตอนนี้เราก็เดินทางจากที่พักของเราที่ดูไบเนี่ยไปสนามบินดูไบด้วยบริการ Emirates Chauffeur Drive นะครับเพราะเราเดินทางในชั้นธุรกิจในเที่ยวบินนี้ ในรีวิวขามาครับเราก็ได้รับบริการ Emirates Chauffeur ได้ทั้ง2ขาครับทั้งรับจากที่บ้านไปส่งสุวรรณภูมิแล้วก็พอถึงที่ดูไบก็รับจากสนามบินมาส่งที่ที่พักแล้วตอนนี้กำลังจะเดินทางกลับก็มีรถรับส่งจากโรงแรมที่ดูไบเนี่ยมาส่งที่สนามบินที่ดูไบ แต่ว่าตอนนี้ที่ขาเข้าที่กรุงเทพครับด้วยข้อกำหนดของภาครัฐนะครับทำให้ Emirates Chauffeur ได้ยังไม่สามารถให้บริการได้นะครับเพราะว่า ในการลงเครื่องแล้วก็เราต้องมีรถรับส่งที่จัดไว้โดยเฉพาะเข้ากระบวนการ Test and Go ไปตรวจไปอะไรที่โรงแรมเลยนะครับดังนั้นแล้วเนี่ยก็จะยังไม่มีบริการในส่วนขาเข้าของกรุงเทพในช่วงนี้แต่ว่าขาอื่นก็มีหมดอย่างที่เรารีวิวไปแล้วเรามาเช็คอินนะครับที่สนามบินดูไบตอนนี้เขามีการใช้ระบบ biometric มาช่วยในการเช็คอินในการจดจำผู้โดยสารครับในการลงทะเบียนแล้วเนี่ยจะจดจำข้อมูลทางชีวภาพของเราครับเช่น ลายนิ้วมือหรือว่าหน้าตาต่างๆครับซึ่งสามารถใช้ในการเช็คอินต่างๆแล้วก็กระบวนการผ่านตม.ได้อย่างสะดวกสบายมากขึ้น รวมถึงจะมีการใช้บริการระบบอัตโนมัติมากขึ้นในการให้ผู้โดยสารเนี่ยสามารถดำเนินการได้ตัวเองอย่างเช่นนี่เป็นระบบเช็คอินและโหลดกระเป๋าอัตโนมัติซึ่งก็สะดวกสบายมากๆแล้วก็สามารถทำให้ประหยัดเวลาในการผ่านขั้นตอนต่างๆนะครับทุกอย่างตรวจสอบแล้วก็ดำเนินการได้เองผ่านระบบแบบนี้ผ่านตู้แบบนี้นะครับแต่ว่าเขาก็มีพนักงานคอยช่วยนะครับถ้าเกิดใครทำไม่เป็นเนี่ยก็จะมีพนักงานคอยช่วยเหลือตลอดนะครับ แต่ว่าก็เป็นแนวโน้มในอนาคตนะครับที่จะให้เทคโนโลยีต่างๆมาช่วยในการดำเนินการ แล้วก็ช่วยอำนวยความสะดวกในการเดินทางให้มากขึ้น รวมไปถึงสอดคล้องกับช่วงเวลานี้ที่จะต้องการ ลดการสัมผัสลดการปฏิสัมพันธ์ระหว่างกันนะครับเพื่อลดโอกาสในการแพร่กระจายของเชื้อโรคนะครับ แล้วก็ด้วยระบบการลงทะเบียนด้วย biometric นะครับยืนยันตัวตนผ่านข้อมูลทางชีวภาพเนี่ยเราสามารถใช้บริการ Smart Gate หรือว่า Smart Tunnel นะครับหรือว่าเป็นอุโมงค์ที่สามารถเดินผ่านตม.ได้เลยโดยที่ไม่ต้องหยุด ระบบจะตรวจสอบ Identity ของเราเนี่ยผ่านการลงทะเบียน Biometric ไว้แล้วนะครับทำให้สามารถผ่านตม.ได้อย่างรวดเร็วมากครับขาออกนี้ผ่านตม.เร็วมาก โดยเป็นการผ่านระบบอัตโนมัตินะครับไม่ต้องเจอกับตม.ตัวเป็นๆหรือคนจริงๆนะครับผ่าน ประตูอัตโนมัติหรือว่าอุโมงค์อัตโนมัติเนี่ยเราก็เดินผ่านออกมาเข้าสู่บริเวณห้องผู้โดยสารขาออกระหว่างประเทศได้เลยนะครับแล้วตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ห้องรองผู้โดยสารชั้นธุรกิจ Business Class Lounge ของสายการบินเอมิเรตส์ครับซึ่งก็ เป็นห้องรับรองที่กว้างขวางใหญ่โตมากครับเพราะนี่เป็นฐานการบินหลักของเขานะครับของสายการบินเอมิเรตส์เนี่ยเรียกได้ว่าแทบจะใช้พื้นที่ชั้นทั้งชั้นที่concourse ตรงนี้เนี่ยในการแปลงเป็นห้องรองต่างๆนะครับแล้วก็จะมีบริการต่างๆมากมายอย่างที่เห็นนะมีจุดชาร์จไฟนะครับมีบริการ ที่นั่งต่างๆมีร้านขัดรองเท้านะครับแล้วก็มีบริการอาหารเครื่องดื่มมากมายอาหารเนี่ยมีตัวเลือกหลากหลายมากอันนี้เป็นอาหารสายสุขภาพนะครับเขาเรียกว่าเป็น Health Hub นะครับก็เป็นอาหารแนวสำหรับคนรักสุขภาพต่างๆนะครับ มีอาหารแนวพวกสลัดหรือพวกอาหารที่ ดีต่อสุขภาพ แล้วก็จะมีอาหารสไตล์อื่นๆด้วยครับอย่างนี้เป็นมุมอาหารตะวันตกนะครับอาหารทางตะวันออกกลางอาหารตะวันตกก็จะมีอาหารตัวเลือกหลากหลายเป็นไลน์บุฟเฟ่มีบริการรสไอศครีมด้วยนะครับสามารถมาเลือกไอศครีมได้มีรสโดยเฉพาะไว้ในห้องรับรองหรือในลาวช์เลยแล้วก็อันนี้เป็นตัวเลือกของอาหารเอเชียต่างๆนะครับก็มีทั้งพวกอาหารคล้ายๆสไตล์จีนหน่อยนะครับแล้วก็ญี่ปุ่นนิดๆนะครับแล้วก็มีอาหารพวกเอเชียใต้ด้วยนะครับก็มีอาหารหลากหลายสัญชาติเพราะว่า ลาวช์ที่ดูไบเนี่ยก็รองรับการเดินทางของผู้คนจากทั่วโลกนั่นเอง ปัจจุบันนี้ครับสายการบินเอมิเรตส์เนี่ยก็กลับให้บริการในเส้นทางต่างๆแล้วมากกว่า 120 จุดหมายปลายทางทั่วโลกนะครับสามารถเดินทางเชื่อมต่อกันได้ผ่านฐานการบินที่ดูไบแห่งนี้ ภายในห้องรองนะครับก็มีบริการ ห้องอาบน้ำด้วยนะครับมีสิ่งอำนวยความสะดวกพร้อมนะครับสำหรับคนที่จะเดินทางไกลนะครับหรือว่าเดินทางในเที่ยวบินช่วงเย็นช่วงค่ำแบบนี้เช็คเอาท์มาจากโรงแรมตั้งแต่วันนะครับก็แวะมาใช้บริการห้องอาบน้ำครับ refresh ตัวเองก่อนเดินทาง หรือว่าใครที่เดินทางมาต่อเครื่องนะครับแล้วก็อาจจะต้องการ refresh ตัวเองระหว่างการเดินทางอันยาวนานครับก็แวะมาใช้บริการอาบน้ำได้ที่ห้องรอง ภายในนี้มีสปาให้ด้วยนะครับมีบริการสปาแต่ว่าสำหรับชั้นธุรกิจเนี่ยจะเป็นบริการที่ต้องเสียค่าบริการนะครับก็มีคอร์สให้เลือกต่างๆ ภายในห้องรองชั้นธุรกิจก็จะมีทั้งพื้นที่ที่สำหรับนั่งพักผ่อนนะครับนั่งรับประทานอาหารอ่านหนังสือ ดูโทรทัศน์รอเวลา แล้วก็มีมุมที่เป็นมุมพักผ่อนนะครับ เป็นเตียงยาวๆนะครับ ให้สำหรับงีบได้เหมือนกันนะครับยังมีตัวเลือก บริการเครื่องดื่มที่หลากหลายมากครับ มีแม้กระทั่งแชมเปญลาวส์แล้วก็บาร์อยู่ภายในห้องรองชั้นธุรกิจของสายการบินเอมิเรตส์ที่สนามบินดูไบแห่งนี้นะครับ วันนี้เราเดินทางมาถึงสนามบินเร็วมากนะครับแล้วก็มาใช้บริการเพลิดเพลินอยู่ในห้องรองรับบริการต่างๆครับเราเดินทางมาถึงประมาณสัก4 ทุ่มครึ่งครับแล้วก็เที่ยวบินของเราในวันนี้คือเที่ยวบิน EK384 ครับออกเดินทางไปกรุงเทพเวลาตี 3 5 นาที และนอกเหนือจากกรุงเทพครับอย่างที่เห็นในจอครับมีอีกเที่ยวบินหนึ่งนะครับบินตรงเข้าภูเก็ตจากดูไบนะครับสายการบินเอมิเรตส์เนี่ยให้บริการ 2 จุดบินเข้าสู่ประเทศไทยตอนนี้นะครับคือที่กรุงเทพนะอย่างที่เราเดินทางนี่ก็มีหลายเที่ยวบินต่อวัน แล้วก็มีเที่ยวบินตรงเข้าภูเก็ตเนี่ยวันละ 1 เที่ยวบินนะครับก็เลือกได้ครับจะบินเข้ากรุงเทพหรือบินเข้าภูเก็ตเช่นเดียวกับขาออกครับจะบินออกจากกรุงเทพก็ได้บินออกจากภูเก็ตก็ได้ ตอนนี้ก็ขึ้นเครื่องมาแล้วนะครับเป็น Boeing 777-300ER ของสายการบินเอมิเรตส์ครับ เรานั่งที่นั่งหมายเลข 8A นะครับเป็นที่นั่งริมหน้าต่างด้านซ้ายของเครื่องบินนะครับในแถวแรกสุดของชั้นธุรกิจ section ที่ 2 ตรงนี้นะครับ ที่นั่งเนี่ยหน้าตาก็คล้ายคลึงกับที่นั่งที่เราเดินทางมาในขามานะครับอาจจะมีจุดแตกต่างกันเล็กน้อยครับก็ไปชมรีวิวรายละเอียดนะครับ เราอธิบายฟังก์ชันต่างๆ ไว้เกือบครบหมดแล้วนะครับในรีวิวขามาก็ให้ชมบรรยากาศของ ห้องโดยสารชั้นธุรกิจของเครื่องบินลำนี้ไปพลางๆนะครับขณะที่เราขออธิบายตอนที่เรามาเช็คอินย้อนไปหน่อยนะครับที่เคาน์เตอร์เช็คอินเนี่ยพนักงานที่เคาน์เตอร์เช็คอินจะมีการตรวจสอบเอกสารต่างๆสำหรับผู้ที่จะเดินทางเข้าประเทศไทย ตามเงื่อนไขต่างๆ เช่นเราเดินทางแบบ Test and Go หรือไม่ต้องกักตัวเนี่ยก็จะมีการขอตรวจสอบหนึ่งก็คือหนังสือเดินทางแน่นอนอยู่แล้วนะครับ แล้วก็มีการตรวจสอบ เอกสารว่าเราฉีดวัคซีนครบถ้วนตามเงื่อนไขที่ทางประเทศไทยกำหนดไหมว่าจะไม่ต้องกักตัว ก็อันนี้แสดงหมอพร้อมได้เลยนะครับ เพราะเป็นแอปพลิเคชันของประเทศไทยนะครับ โชว์ใบหมอพร้อมได้เลย แล้วก็ตรวจสอบว่าเราจองที่พัก1คืน ตามเงื่อนไขของ Test and Go ไหม ตรวจสอบว่าเราลงทะเบียน Thailand Pass เรียบร้อยแล้วหรือยัง เมื่อตรวจสอบเอกสารต่างๆ ครบถ้วนหมดแล้วรวมถึงมีการตรวจสอบว่ามีผลตรวจโควิดแบบ PCR ที่เป็นลบภายใน 72 ชั่วโมงก่อนเดินทางไหม เมื่อตรวจสอบเรียบร้อยแล้วก็จะออก boarding pass ให้เรานะครับซึ่งรายละเอียดกระบวนการขั้นตอนต่างๆ ทั้งที่สนามบินหรือว่าการเตรียมตัวต่างๆ ในการเข้าประเทศไทยแบบไม่กักตัวหรือว่า Test and Go เนี่ยเราอธิบายไว้ใน Facebook อย่างละเอียดแล้วตามไปดูในลิงก์ในคำอธิบายได้เลย แต่ว่าตอนนี้มาดูบริการต่างๆบนเครื่องบินก่อนนะครับ ขึ้นเครื่องมานะครับนั่งที่ที่นั่งปุ๊บจะมีเครื่องดื่มต้อนรับมาให้บริการ แล้วก็จะเดินมาแจกเมนูอาหาร wine list แล้วก็มี การนำหน้ากากอนามัยกับเจลล้างมือพร้อมกับชุด amenity kit ต่างๆ มาให้บริการ จากนั้นก็ตามมาด้วยผ้าร้อนครับ refresh ตัวเองก่อนออกเดินทาง ตอนนี้เที่ยวบิน EK384 ของสายการบิน Emirates ก็พร้อมแล้วที่จะพาเราเดินทางไปกรุงเทพ เมื่อสักครู่ก็เป็นบรรยากาศการออกเดินทางของเครื่องบินแบบ Boeing 777-300ER ของสายการบินเอมิเรตส์ในเที่ยวบิน EK384 จากดูไบมุ่งหน้าสู่ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิกรุงเทพ ที่ดูไบตอนนี้ก็ดึกมากแล้วนะครับประมาณตี 3กว่าๆแล้วนะครับแต่ว่าแสงไฟก็ยังสว่างไสวส่วนในห้องโดยสารนั้นผู้โดยสารส่วนใหญ่ก็เลือกจะนอนหลับพักผ่อนครับขึ้นมาปุ๊บสักพักเนี่ยพนักงานต้อนรับบนเครื่องบินก็ปิดไฟครับแล้วก็มาปูฟูกในแต่ละที่นั่งให้ผู้โดยสารได้หลับพักผ่อนนะครับส่วนบริการอาหารมื้อหลักนั้นจะเป็นอาหารมื้อเช้าก่อนเครื่องลงที่กรุงเทพครับให้บริการประมาณสักช่วง2ชั่วโมงถึง1ชั่วโมงครึ่งก่อนเครื่องบินจะเดินทางถึงที่กรุงเทพ ก็ตัดภาพมาตอนเริ่มบริการอาหารเช้าครับเป็นเวลาประมาณสัก1ชั่วโมงครึ่งก่อนเครื่องลงที่กรุงเทพครับรายการอาหารเช้านั้น จะมีอาหารจานหลักให้เลือก3ตัวเลือกครับเราเลือกมาเป็นตัวเลือกที่2คือเนื้อผัดกับซอสหอยนางรมครับแล้วก็เสิร์ฟพร้อมกับเส้นก๋วยเตี๋ยว ก็หน้าตาเป็นอาหารสไตล์เอเชียตะวันออกหน่อยๆนะครับ แล้วก็พร้อมกับพวกขนมปังนะครับเนยแยมผลไม้ต่างๆบริการในรูปแบบลักษณะของอาหารมื้อเช้า แต่สำหรับใครที่หิวระหว่างการเดินทางครับขึ้นเครื่องมาแล้วหิวเนี้ยก็มีบริการพวกบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนะครับแล้วก็เครื่องดื่มต่างขอได้ตลอดนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเป็นบริการอาหารมื้อหลักอาหารมื้อเช้าเนี่ยก็จะบริการช่วงชั่วโมงครึ่งถึง2ชั่วโมงก่อนลงที่กรุงเทพตอนนี้เราก็บินอยู่เหนืออ่าวเบงกอลครับกำลังจะเข้าแผ่นดินเมียนมาแล้วเดี๋ยวก็จะข้ามเข้าสู่ประเทศไทยต่อไป จากดูไบสู่กรุงเทพก็ใช้เวลาเดินทางประมาณสัก6ชั่วโมงนะครับก็เพลิดเพลินกับอาหารเช้าก่อนเครื่องลงที่กรุงเทพรับประทานก๋วยเตี๋ยวกับเนื้อผัดซอสแล้วก็ช็อกโกแลตร้อนแบบนี้ หลังจากรับประทานอาหารเสร็จก็มีเวลาเหลือนิดหน่อยก็เลยหยิบหูฟังตัดเสียงรบกวนซึ่งได้มาตั้งแต่ตอนขึ้นเครื่องแต่ว่าเก็บไว้ไม่ได้ใช้เลยมัวแต่นอนพักผ่อนก็แกะออกมาแล้วก็ มาเสียบกับ ช่องเสียบข้างๆที่นั่งของเราแล้วก็รับชมรายการบันเทิงต่างๆเรานั่งอยู่แถวหน้าสุดของ section นะครับดังนั้นจอเนี่ยจะไม่ได้อยู่ที่ด้านหน้าเราตรงๆครับต้องดึงออกมาแล้วก็เปิดออกมาดูแบบนี้นะครับ สำหรับชุด Amenity Kit นะครับก็ยังเป็นกระเป๋าที่เป็นแบรนด์บูการีนะครับทำให้สายการบินเอมิเรตส์โดยเฉพาะเหมือนเดิมครับแต่ว่าทรงก็จะแตกต่างกับตอนขามาครับแต่ว่าของข้างในก็คล้ายคลึงกัน ตอนนี้ก็อีกไม่นานเครื่องก็จะลงที่กรุงเทพครับเมื่อสักครู่พนักงานต้อนรับบนเครื่องบินก็มาให้บริการผ้าร้อนให้เช็ดหน้าเช็ดตาครับ refresh ตัวเองก่อนเดินทางถึงประเทศไทยเดินทางถึงกรุงเทพ มองออกไปชมทิวทัศน์นอกต่างข้างนอกก็จะเป็นแผ่นดินนะครับตอนนี้เราก็บินอยู่เหนือแถวๆภาคกลางนะครับใกล้จะถึงกรุงเทพมากแล้วเครื่องบินก็ค่อยๆลดระดับเตรียมลงจอดที่ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ เที่ยวบิน EK384 นั้นออกเดินทางจากดูไบเวลาประมาณสักตี 3ครับตี 3:05 น.คือกำหนดการตามตารางแล้วก็จะเดินทางมาถึงกรุงเทพเนี่ยในช่วงเที่ยงครับใช้เวลาเดินทางประมาณ6ชั่วโมงเวลาที่ดูไบเนี่ยก็จะช้ากว่าที่กรุงเทพอยู่3ชั่วโมงนั่นเอง และ Boeing 777-300ER ของสายการบินเอมิเรตส์ก็พาเราเดินทางมาถึงที่ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิที่กรุงเทพเป็นที่เรียบร้อยนะครับเครื่องบินก็มาจอดที่อาคารผู้โดยสาร เดี๋ยวเรามาดูกันว่าการเดินทางเข้าประเทศไทยในช่วงนี้นะครับ ที่สนามบินเนี่ยจะมีขั้นตอนอย่างไรบ้างในการผ่านตม.ผ่านด่านตรวจต่างๆนะครับ แล้วก็เงื่อนไขการเดินทางเข้าประเทศไทยโดยไม่กักตัวครับ โดยที่ Test and Go หรือว่า Exempt from quarantine เนี่ยจะเป็นอย่างไรบ้าง เดินลงจากเครื่องครับ ระหว่างทางที่อยู่ในสะพานเทียบก็มองเห็นว่าเครื่องบิน Boeing 777-300ER ที่พาเราเดินทางมาจากดูไบมาจอดอยู่ที่ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ ด้วยอาคารที่เป็นเอกลักษณ์แบบนี้เราเดินทางมาถึงประเทศไทยเป็นที่เรียบร้อย แล้วก็เดินไปตามทางไปทางสายพานรับกระเป๋าหรือทางของผู้โดยสารขาเข้าตามปกติ ระหว่างทางก็จะมีจุดที่เป็นจุดด่านตรวจคัดกรองของทางสาธารณสุขนะครับ จะมีพื้นที่เก้าอี้ให้นั่งรอเผื่อต้องตรวจเอกสารเป็นเวลานานแล้วผู้โดยสารไม่ flow แต่ว่าตอนที่เราเดินทางเข้ามาเนี่ยไหลลื่นมากคือเดินผ่านจุดนี้ไปได้เลย แล้วก็ตรวจเอกสารใช้เวลาแป๊บเดียวก็เดินต่อไปได้เลยแทบไม่ต้องนั่งรอ ที่จุดนี้ก็จะมีการตรวจเอกสารคือ Thailand Pass ที่ลงทะเบียนมาแล้วว่าลงทะเบียนมามี QR code เรียบร้อยไหม แล้วก็มีเอกสารประกอบสำหรับวิธีการเข้าประเทศของแต่ละคน อย่างเช่นเราเข้าประเทศโดยวิธี Test and Go หรือว่า Exempt from quarantine ก็โชว์ QR code ของ Thailand Pass ที่ขึ้นว่า Exempt from quarantine แล้วก็โชว์ผลตรวจ PCR ที่เป็นลบภายใน 72 ชั่วโมงก่อนออกเดินทางมาเนี่ยให้กับเจ้าที่ดูเขาก็พับตาลงในพาสปอร์ตเราของสาธารณสุขนะครับ แล้วก็ผ่านต่อไปยังด่านตรวจคนเข้าเมืองต่อไปที่ตม.ก็ไม่ตรวจอะไรเพิ่มมากนอกจากพาสปอร์ตกับ boarding pass ว่าเรามาเที่ยวบินไหน จากนั้นก็พับตาเข้าประเทศเป็นที่เรียบร้อย แล้วก็เข้ามาอยู่ในพื้นที่ของสายพานรับกระเป๋าซึ่งบริเวณนี้ก็จะมีทั้งร้านค้าดิวตี้ฟรีแล้วก็บริการต่างๆ เช่นร้านแลกเปลี่ยนเงินหรือว่าขายซิมการ์ดก็แวะใช้บริการได้ แล้วก็ผ่านช่องของศุลกากรนะครับออกไปยังจุดนัดพบตัวแทนโรงแรม ซึ่งตอนนี้เราก็จะได้พบกับโรงแรมที่เราจองไว้นะครับ แล้วก็จะส่งตัวแทนมารับเรา วันนี้เราจะเข้าพักแบบ Test and Go กับ Bangkok Marriott Marquis Queen's Park ครับเป็นโรงแรมที่ให้บริการแพ็กเกจแบบ Test and Go ด้วย ตัวแทนโรงแรมก็จะส่งเอกสารให้เราเกี่ยวกับขั้นตอนต่างๆของวิธีการ Test and Go แล้วก็พาเรามาส่งขึ้นรถ ซึ่งรถคันนี้เนี่ยจะพาเรารับตรงจากสนามบินวิ่งตรงเข้าสู่โรงแรมโดยไม่แวะที่ไหนนะครับ เพื่อไปเข้ากระบวนการเช็คอิน แล้วก็ผ่านกระบวนการตรวจแบบ Test and Go ต่อไป นี่ก็เป็นบรรยากาศทิวทัศน์สองข้างทางระหว่างทางจากสนามบินไปยังโรงแรมนะครับ ก็เป็นวิธีการเดินทางเข้าเมืองที่ถ้าเกิดเข้าประเทศในช่วงเวลานี้ก็ต้องใช้วิธีนี้อยู่ครับ จะมานั่งรถไฟฟ้า แอร์พอร์ตลิงก์เข้าเมืองไม่ได้ ก็ต้องเป็นรถรับส่งที่พาจากสนามบินเนี่ยตรงไปยังโรงแรม หรือพาส่งไปยังที่ตรวจก่อนเลย แล้วก็ไปรอผลตรวจที่โรงแรม เราจะสามารถออกจากห้องพักโรงแรมได้ก็ต่อเมื่อได้รับทราบผลว่าเป็นลบแล้วนะครับ จากนั้นแล้วเนี่ยถ้าเกิดผลเป็นลบมาเมื่อไหร่ก็สามารถออกจากห้องพักโรงแรม แล้วก็ไปที่ไหนก็ได้ในประเทศไทยครับกลับบ้านได้เลยก็ได้ รถก็พาเรามาส่งที่ Bangkok Marriott Marquis Queen's Park ครับเป็นโรงแรม 5 ดาวภายในเครือ Marriott เนี่ยอยู่ที่ซอยสุขุมวิท 22 ครับแถวย่านพร้อมพงษ์ ลงจากรถพนักงานก็จะพาเราตรงดิ่งมาขึ้นลิฟต์ที่จัดไว้โดยเฉพาะสำหรับแขกที่มาจากต่างประเทศแล้วก็มาเช็คอินบนชั้น 27 ซึ่งจะแยกต่างหากจากล็อบบี้ของแขกผู้เข้าพักทั่วไป เช็คอินตามปกติจากนั้นก็จะพาเราไปตรวจครับซึ่ง โรงพยาบาลคู่สัญญาที่ดำเนินการร่วมกับโรงแรมเนี่ยจะเป็นคนดำเนินการสำหรับที่นี่เขาดำเนินการโดยโรงพยาบาลสมิติเวชแต่ว่าก็ตรวจอยู่ในพื้นที่โรงแรมคือบนชั้น 27 ของที่เราเช็คอินนี่แหละหลังจากไป swab เพื่อเอาตัวอย่างจากเราเนี่ยไปตรวจแบบ RT-PCR ก็จะรับชุด Antigen Test Kit มาอีกหนึ่งชุดครับสำหรับตรวจด้วยตัวเองในวันที่ 6-7 ของการเดินทางเข้ามาในประเทศไทย จากนั้นก็เข้าห้องพักครับสำหรับแขกที่มาจากต่างประเทศเนี่ยที่หน้าห้องพักจะมีโต๊ะวางไว้ให้แบบเมื่อสักครู่ซึ่งโต๊ะนี้จะใช้ในการส่งของหรือว่าเวลาเราสั่ง room service หรือขอของจากแม่บ้านเนี่ยเขาจะมาวางไว้ให้โต๊ะนี้เพราะว่าระหว่างที่ผลยังไม่ออกเนี่ยเราไม่สามารถออกจากห้องพักของเราได้แล้วก็พนักงานของโรงแรมจะไม่มีใครสามารถเข้ามาในห้องพักของเราได้ก็จะติดต่อกันผ่านโต๊ะตัวนั้น ก็มารอผลอยู่ในห้องพักนะครับซึ่งก็มีสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆครบครันของใช้ในห้องน้ำต่างๆก็ครบนะครับสำหรับการรอผลมีน้ำดื่มวางไว้ให้นะครับหรือถ้าเกิดใครหิวระหว่างรอผลก็สามารถสั่ง room service ให้พนักงานเอาอาหารมาส่งได้ ก็ชมวิวกรุงเทพจากภายในหน้าต่างห้องพักโรงแรมไปก่อนครับระหว่างรอผลตรวจซึ่งก็ใช้เวลาไม่นานครับก็คือไม่เกินประมาณ12ชั่วโมงหรือว่า1คืนนะครับผลก็จะออกแล้วจากนั้นเนี่ยเราก็สามารถออกจากห้องพักโรงแรมได้ ผลออกแล้วนะครับพนักงานโรงแรมก็จะมาสอดซองแบบนี้ครับซึ่งใส่ผลตรวจไว้ที่ใต้ประตูห้องพักของเราเนี่ยถ้าเกิดเปิดออกมาดูว่า negative หรือว่า not detected คือผลเป็นลบเนี่ยก็สามารถเดินออกจากห้องพักได้เลยครับจริงๆจะเช็คเอาท์กลับบ้านไปเลยก็ได้หรือว่าจะเดินทางไปที่ไหนในประเทศไทยก็ได้เพราะว่านี่คือการเข้าประเทศแบบไม่ต้องกักตัวหรือว่า test and go ครับคือลงเครื่องมาปุ๊บวันแรกก็ test แล้วก็รอผลตรวจถ้าเกิดผลตรวจว่าเป็นลบเมื่อไหร่ก็ go คือสามารถไปยังทุกพื้นที่ในประเทศไทยได้เลยไม่มีข้อจำกัดไม่มีข้อห้าม ไม่ต้องกักตัวอีกต่อไป เราก็ออกมาชมบรรยากาศที่ล็อบบี้โรงแรมแล้วก็บรรยากาศที่ถนนหน้าโรงแรมนะครับเพราะว่าเมื่อวานพอมาถึงเนี่ยเราก็ต้องเดินขึ้นลิฟต์ไปเช็คอินแล้วก็ตรวจแล้วก็เข้าห้องพักทันทีครับยังไม่ได้ชมบรรยากาศอะไรเลยแล้วก็มารับประทานอาหารเช้าที่ห้องอาหารของโรงแรมซึ่งรายอาหารเช้าที่ Bangkok Marriott Marquis Queen's Park เนี่ยอลังการมากครับโดยเฉพาะอาหารไทยอาหารเอเชียเนี่ย ชอบมากๆเลยสำหรับคนกลับมาจากเมืองนอกเนี่ยมีทั้งข้าวขาหมูทั้งก๋วยเตี๋ยวแบบไทยๆไข่เจียวน้ำพริกอ่องไข่เจียวแบบไทยเลยนะครับแล้วก็ข้าวเหนียวไก่ย่างน้ำจิ้มแจ่ว บุฟเฟ่อาหารเช้าที่นี่เนี่ยตัวเลือกอาหารไทยอาหารเอเชียเนี่ยถูกใจคนเดินทางกลับมาจากเมืองนอกจริงๆแต่ว่าถ้าเกิดใครชอบแบบอาหารตะวันตกนะครับ American breakfast ตัวเลือกหลายบุฟเฟ่เขาก็มีอลังการเหมือนกันนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมวิดีโอนี้นะครับแล้วพบกันใหม่ขอบคุณและสวัสดีครับ